สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอัปเดตผักสลัดไฮโดรโปนิก อีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้ปลูก ในแปลงเนี่ยได้14วันนะครับ มาดูใกล้ๆเลยนะครับสำหรับอันนี้ green cos นะครับเนี่ย green cos จะเป็นผักที่กอใหญ่ใบใหญ่นะครับ ใบใหญ่จะเท่าฝ่ามือเลยนะครับถ้าเขาโตเต็มที่แล้ว เรามาดู รากของเขา รากเยอะครับผม รากเยอะมาก สำหรับสลัดคอสเราปลูกอยู่2รางนะครับ รางละ10หลุมปลูก แต่สังเกตเห็นว่า ต้นนี้จะเป็นฟิลเล่นะครับ สรุปว่า คอสปลูก19หลุมนะครับ ฟิลเล่จะต้นเล็กกว่าเพื่อนนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมสั่งมา ต้นเล็กๆสั่งมาพร้อมกับบล็อกฉ่อยนะครับอันนี้ คือบล็อกฉ่อยหวานนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู เริ่มเป็นลำต้น บล็อกฉ่อยหวานก็จะอยู่ใน กลุ่มของผักไทยนะครับนี่บล็อกฉ่อยหวานก็จะเป็นต้น ไม่ใหญ่นะครับเป็นพุ่มประมาณหนึ่ง เดี๋ยวขอดูระบบรากหน่อย รากก็จะ ยาว ยาวอยู่ อันนี้ก็จะ เมนูผัดน้ำมันหอยอร่อยมากนะครับเป็นบล็อกฉ่อยหวานเนี่ย ส่วน Red Oak กับ Green Oak จะเป็น สองรางปลูก อยู่ด้านโน้น แถวนี้จะเป็น Green Oak นะครับ Green Oak แถวนอกเขา สองรางปลูกเนี่ยสองแถวเนี่ย จะอยู่ด้านนอกก็จะโดนแดด เยอะกว่าเพื่อนเลยเพราะว่าผม หลังคา ก็จะเป็นแบบนี้แต่แดดเขาจะส่องลง จากช่องนี้ลงไปก็ จะโดน สองรางเนี้ยจะโดนแดด แต่ก็ผมก็ปล่อยเขาโดน เต็มที่เลย เจ้าเลดโอ๊กก็ ไม่น้อยหน้า กำลังงาม กำลังแตกกอ รู้สึกจะมีแมลงแต่คงจะไม่ใช่แมลงที่กิน ใบไม้หรอกสังเกต เพราะว่าจะไม่มีรอย กัดเพราะว่า ผักสลัดเนี่ย แมลงไม่ค่อยชอบ รากก็ เยอะเลยเหลือ ตอนนี้อายุบนโต๊ะปลูก14วัน เขาจะอยู่บนโต๊ะปลูกประมาณเกือบ40วันหรือว่า40วัน ก็เหลืออีก หลายวัน20กว่าวัน โอ้ยังกอใหญ่ได้อีกเยอะ เมื่ออายุครบ50วัน ผักสลัดก็จะเนี่ย จะกอใหญ่ติดกันแน่น ช่องว่างที่เรามองทะลุลงไปเนี่ยจะไม่มีแล้วนะครับก็จะเต็ม หนาแน่นไปด้วย ผัก green oak red oak เนี่ยก็จะเต็ม แน่นเปี้ยเลย แต่ bok choy อ่ะไม่แน่ใจว่าจะ ปิดช่องของช่องว่างได้หรือเปล่าเพราะว่า bok choy เขาเป็น ต้นจะฟอร์มเล็ก สังเกตเห็น ช่วง ตอนนี้ประมาณบ่ายสองเกือบบ่าย3 โมง แดดก็จะทะแยงเข้าไปด้านนี้ ผมก็ให้เขาโดนแดดเพราะว่าแดดช่วงหน้าหนาวแดดจะไม่ตรงพอดีแดดจะตะวันอาจจะเฉียงไปทางด้านโน้น แต่ถือว่าเป็นแดดในช่วงหน้าหนาวก็แดดจะไม่จัดเท่าไหร่ผมก็คอยสังเกตการอยู่ว่าวันไหนอากาศร้อนจัด ถึง30องศาหรือ30กว่า ก็ผมก็คงจะหาสแลนมาพรางแสง ในช่วง ด้านหน้าตรงนี้ แต่ตอนนี้ก็อากาศเย็นวันนี้ก็พามาดู ผักสลัดอายุครบ14วันนะครับ ปลูกบนตัวปลูกได้14วัน ก็ถือว่าเป็นการอัปเดต แล้วก็ช่วงท้ายคลิปเช่นเคยนะครับผมก็จะให้ดู ผักสลัด แบบใกล้ๆท้ายคลิปนะครับ ก็ดูกันไปเรื่อยๆจนจบนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อน พบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ